มาพบกับผมแล้ว แต่วันนี้ ผมไม่ได้เล่นเกมตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเกมโซนิกครับ ผมไปกลายเป็น เกมRoblox ฆาตกร ในเกมนี้มันเล่นยังไงเอ่ยผมก็ไม่รู้นะครับถ้าผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยละกันนะ ติดเฉย ดูสิ มีกี่คนในนี้อ๋อ มีแค่ผมนั่นเองครับ งั้นผมจะออกไปหาแบบใหม่แล้วกัน โอเคกำลังออก ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิป ที่ผมลง เมื่อกี้มันไม่มีเสียงผมก็ขอโทษด้วยผมลืมปิดเพลง เราไปหากันเลยฆาตกร ไปหาแมปฆาตกรกันไป ไม่ SCP ผมยังจะไม่เล่นนะครับ ผมจะไม่เล่นคุณยายหมูเพราะ ผม เล่นไม่ค่อยเก่งผมจะหัวร้อนเกินไปนะ ผมก็จะหาเรื่อยๆเลย และนี่คือแมปที่ผมจะเล่นนะครับเจอแล้ว เข้าไปกันเลย อันนี้แบบผมเหลือแค่11นะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเดียว คลิปสุดท้ายที่ผมจะลงได้ เดี๋ยวผมค่อยลงพรุ่งนี้ต่อ เล่นเกมนี้เกมเดียวนะครับ มันจะมีวันตายด้วยฆาตกรจะอยู่ด้านล่างโอเคโดดลงไป ง่ายฆาตกรเล่าฆาตกรจะบักนะครับ เห็นไหม เห็นฆาตกรปะ ฆาตกร ฆาตกรหายไปไหนแล้วนี่ ฆาตกรหายไป วิชีต เพื่อนจำสแกร์ อ๋อผมจะตาย เกมดี นี่ มันได้แต่ผมนี่ และคุณผู้หญิงขึ้นไปได้ไง แล้วก็ผมก็ขึ้นมา วัด เออ คุณผู้หญิง ไม่ เดี๋ยวผมตายไม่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 ขึ้นเร็ว เออมันช่างสูงจริงๆสวัสดีคุณผู้หญิง โอเค จะขึ้นมากับหญิง กระโดดดองขึ้นไม่ได้ชี Jesus อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะครับผมแค่แบบ Jesus เฉยๆมันคือเกมดีนี่ เกมดีมากเกมนี้ ว้าว ว้าว ผมตาย ต้องรีบวิ่งฆาตกรแล้วฆาตกรตรงนู้น อันนั้นน่ะเห็นปะ ฆาตกรบ้าอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นปะ เห็นปะครับฆาตกรบ้า ปุ๊บไปแล้วปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยฆาตกร ฆาตกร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  ฆาตกรฆาตกรฆาตกรบัก ขึ้นไปต่อได้ ปุ๊บ สวัสดีคุณผู้ชาย โอ้มีคนแอดผมแต่ผมจะไม่รับวัดฟลิก แต่ลงไป แล้วก็ไปท้ามัน อ้าวชิตผมอยู่ที่ไหน ผมไม่รู้ แต่ ผม รู้สึกว่าฆาตกรแถวนี้นั่นไง ฆาตกรมันมาแล้ว และต่อไปมันก็จะมาผมรีบปีนดีกว่า ไปกันเลย ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุด โอเคสุดแค่นี้ หรือว่ามันยังไม่สุด ไม่รู้ แต่ผมมองเห็นก่อนแล้วหรือเปล่า No มองไม่เห็นอ่ะ เพื่อนอาจจะเตือนเราว่าฆาตกรอยู่นี่ว้าว ว้าวกูตายว้าว เกมดีนี่ผมไม่ยอมฟังเพื่อนนี่ ว้าวผมมาเกิดนี่แกว้าว ว้าว ว้าวขึ้นมาเวลา เตรียมดี โอ้กระตุก ถ้าใครคิดจะอัดเกม แคปเกม ผมจะให้แคปคอมมากกว่า no good คุณผู้หญิงสองคนนั้นเขาขึ้นไปได้ไง Go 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 อันนี้ผมจะถ่ายสั้นๆหน่อยนะครับโอ้ อ๋อชิดถูกลบ ผมไปละ อันนี้คือตัวผมนะครับ เป็นหมวกกระเป๋าสัตว์เลี้ยงแจกฟรี ไม่ต้องห่วงว่าต้องเติม วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ